มาดูเรื่องความเชื่อผู้ชมครับครูกายแก้วเมื่อวานนี้ผมพูดถึงกันในโลกโซเชียลอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
เลขท้าย2ตัวไงคุณปุ้มคุณจีนะจำได้ไหมครับวันนั้นที่มีการเคลื่อนย้ายเป็นแบบรูปปั้นครูกายแก้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
วันที่9สิงหาคมแล้วก็ไปติดกับสะพานลอยก็
ค่ะ
อืม
เป็นข่าวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้นักเสี่ยงโชคเองก็ไปส่องป้ายทะเบียนวันนั้นเหมือนกันป้ายทะเบียนรถยังจำกันได้ไหมครับ727679แล้วไปตรงกับอะไรฮะเมื่อวานนี้คุณปุ้ม
คือเมื่อวานเลขท้าย2ตัวออก67ใช่ไหมบางคนบอกว่าเอ๊ะมันก็แบบเหมือนเป็น67เป็นเลขที่อยู่ตรงกลางแต่อดพูดไม่ได้เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็พูดประเด็นเนี่ยครูกายแก้วนะหลายคนเนี่ยเคารพนับถือถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
แฮชแท็กครูกายแก้วก็มา
มันบังเอิญหรือเปล่าแหมเวลาคือหวยออกปุ๊บเนี่ยมักจะบอกว่าเห็นไหมออกเลขนั้นเลขนี้
ไปเข้ากับตรงนั้นไปโยงกับตรงนี้ได้พอดิบพอดีใช่ไหมคะ
เออ
ครับไปเชื่อมโยงกันนี่
ชอบเป็นแบบนี้แหละ วันหลังต้องทายก่อนไม่ใช่พอแบบเลขออกแล้วถึงมาพูดทีหลัง
เป็นที่ถกเถียงกันอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมนะเรื่องของประวัติเกี่ยวกับครูกายแก้วเนี่ยนะครับว่าเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวนี้มีคำตอบครับจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นที่นี่ที่แรกนะครับที่โรงแรมแยกรัชดาลาดพร้าวใช่ไหมครับที่ตั้งเนี่ยจริงๆมีที่หนึ่งมีมานานแล้วนะฮะมากกว่า4ปีครับที่เทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับก็มีนะครับรูปปั้นครูกายแก้วขนาดเท่าคนจริงเปิดให้ไหว้24
ค่ะ
ชั่วโมงมานานกว่า4ปีแล้วนะครับทีมข่าวเราไปเจอหญิงคนหนึ่งอายุ 31 ปีผู้ที่มีความศรัทธาในครูกายแก้วเล่าว่ามากราบไหว้ขอพรเรื่องโชคลาภการงานอาทิตย์ละครั้งครับยิ่งช่วงไหนไม่สบายใจก็จะเดินทางมาไหว้บ่อยขึ้นแล้วมากราบไหว้เป็นเวลาปีกว่าแล้วเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอครับคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณณัฐวุฒิรัตนสุขอายุ
ค่ะ
42 ปีผู้ก่อตั้งเทวาลัยแห่งนี้ครับบอกว่าสร้างขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมปี 62 เพื่อที่จะสืบต่อเจตนารมณ์อาจารย์สุชาติรัตนสุขครับเป็นผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศห้วยขวางด้วยแล้วก็พระตรีมูรติที่แยกราชประสงค์ในฐานะที่เป็นหลานอาจารย์สุชาติเนี่ยนะครับคุณณัฐวุฒิบอกว่าอยากจะสืบทอดและอยากให้ทุกคนมีที่พึ่งทางจิตใจ ตนเองเนี่ยบูชาครูกายแก้วมา 3-4 ปีแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งมาทำตามกระแสในช่วงนี้แล้วท่านไม่ใช่เทพไม่ใช่อสูรท่านเป็นครูครับ
ค่ะ
นะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการบูชาด้วยผลไม้ขนมหวานนะเป็นมังสวิรัติครับไม่ได้มีเนื้อสัตว์แต่อย่างใดและมีทองคำด้วยนี่นะครับมาบูชาส่วนกระแสโจมตีว่าครูกายแก้วไม่ได้มีในประวัติศาสตร์ทางคุณณัฐวุฒิบอกว่าอยากให้ลองเปิดใจดูเพราะแต่ละคนมีครูที่เคารพนับถือที่ผ่านมาลูกศิษย์มาบนบานหากขอพรก็จะนำสร้อยคอทองคำมาถวายถ้าพรที่ขอสำเร็จเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักรวมกันประมาณ50 บาทครับและจะนำทองเหล่านี้ไปหลอมสร้างพระประธานในวาระต่อไปครับ
เพราะเจตนารมณ์ของแกคือเปิดเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่นี้เปิด 24 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุด แล้วก็พอดีบวกกับว่าพอมีองค์เทพปุ๊บเราก็อยากระลึกถึงครูบาอาจารย์ของเรา ผู้ที่บันดาลให้เราได้ทุกครั้งที่ขอ ก็เลยมีครูกายแก้วเพิ่มเข้ามาที่นี่ครับเมื่อปี 62
บอกว่าครูกายแก้วเป็นบรมครูพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยนะครับก็มีการไปสืบค้นข้อมูลมาเหมือนกันนะทีมข่าวเย็นประเด็นร้อนเนี่ยก็ไปสอบถามนักประวัติศาสตร์ชาวกัมพูชาศาสตราจารย์รสจันทราบุตรเลยบอกว่าในศิลาจารึกกัมพูชาในอดีตเนี่ย
ค่ะ
ไม่ปรากฏชื่อครูกายแก้ว
ค่ะ
เป็นบรมครูของพระเจ้าชัยวรมันที่7ตามที่มีการส่งต่อข้อมูลกันมาส่วนเรื่องของบอกว่าเป็นแหล่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณหมอยงยุทธวงศ์พิรมสารที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตแนะนำถึงเรื่องนี้ด้วยไปฟังเสียงกันครับ
ผลเสียของความงมงายคือเราก็จะเริ่มไม่แก้ปัญหา นะถ้าเราแบบมีความไม่มั่นใจและเรามีความยึดเหนี่ยวบางอย่างแล้วเรายังแก้ปัญหาอยู่เนี่ยไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราเริ่มที่จะไม่ค่อยแก้ปัญหาละ เอาแต่แบบว่าทำตามสิ่งที่เขาบอกว่าเนี่ยทำแล้วมันจะรวยทำแล้วจะแก้ปัญหาได้อันนี้เนี่ยคือตัวที่ทำให้ในที่สุดปัญหามันไม่ถูกแก้มันก็จะยิ่งทำให้เรา หนักขึ้นเรื่อยๆจากการที่ปัญหามันลุมล้อมหรือว่าปัญหามันขยายตัวออกไปนะครับ
ความเชื่อไม่ผิดนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าวัตถุมงคลครูกายแก้วตอนนี้ราคาพุ่งสูงเลยนะครับโดยเฉพาะเหรียญในวันที่มีพิธีเบิกเนตรบวงสรวงเนี่ยนะครับเมื่อวันที่
อืม
13 สิงหาคมที่ผ่านมาทีมข่าวเราสอบถามไปยังคุณเปียกปากน้ำเซียนพระชื่อดังบอกว่าตอนนี้เริ่มมีการปั่นราคาแล้วนะครับแล้วเหรียญแบบนี้ชาวจีนนิยมครับ
ค่ะ
ถ้ามุมมองผมว่ามันไม่มีอยู่แล้วไงมันไม่มีจริงอยู่แล้วครับผมครับ
การทำ ในวงการพระเครื่องก็ไม่มีการเล่นกัน
ไม่มีเพิ่งมาเรียนเมื่อตอนนี้แหละมีเมื่อไม่กี่วันมานี่แหละเขาปั่นกันไงเขาปั่นกันในกลุ่มคนที่นิยมไงปั่นว่าวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ก็โชคลาภไงคนเรามันเชื่อเรื่องโชคลาภอยู่แล้วผมเข้าใจว่าเขาสร้างก็จะขายคนจีนนะ
อ๋อ
เช่นเดียวกับคุณอยู่ท่าดินแดงเซียนพระอีกคนก็บอกว่าเพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับครูกายแก้วเหมือนกันครับ
เป็นพวกกระแสครับเหรียญหล่อเป็นพวกกระแสมากกว่า ก็อาจจะจุดติดแล้วก็ชั่วครั้งชั่วคราวส่วนตัวนะครับผมแต่เท่าที่ดูอันนี้เนี่ยคือ
อืม อ่า
ไม่มีที่ไปที่มาแบบเหมือนกับเป็นวัดเป็นวัดเป็นวาอะไรน่าจะเป็นพวกมูลนิธิมากกว่าจะเช่าหาอะไรพวกนี้ก็ต้องแบบดูนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ